เป็นไรครับ
โดนครับ
ไต่บอมว่าอะไรครับ action นะฮะกินคันสิบฟุตนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นี้มีใคร นี้เวลาก็ เวลาก็ ก็หกโมงกว่าๆมั้งครับ น่าจะหกโมงกว่าๆ ครับ นี่ ทางการให้อนุญาตให้เข้าไปตกปลาครับ เนี่ยมาไต่บอมครับผม นะครับเดี๋ยวถึงที่หมายแล้ว ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม จะกินไม่กินไม่รู้นะฮะอ่อยไปสองวันนะฮะ มาแล้วครับโชเฟอร์ไต่บอม
สวัสดีครับลังคันพันล็อก
อ่า
ทีวี วันนี้เรามาแข่งกันนะครับเป็น
เออวันนี้เรามี
ห้าคันคนละห้า
คนละห้าคันนะฮะที่เหลือนอกรอบเลือกสีมาเลยนะ
วันนี้ผมขนคันม่านมาเลย จากบ้าน
นี่ฮะคันหมาน คันที่เหลือนี่อยู่ที่ที่แพแล้วนะฮะ
นี่ครับ มาขโมยกันได้นะครับ
นะ ที่แพครับผมมาขโมยกันได้ครับผมผมล็อกกุญแจไว้ตัวเดียว ทุย บรรยากาศนี้น้ำดีมากฮะแต่อากาศยังไม่เปิดนะฮะ
อากาศแบบว่าน่าจะเป็นสวายถ้ากินนะ แต่ก็ เพราะว่าอ้อยไว้สักสามวันข้าวโพด แล้วก็ ลำ รวมๆก็ประมาณร้อยยี่สิบลูกได้
นี่ในหุบนะฮะ
โดยการอ้อยสามวัน
ซึ่งแต่ก่อนมีปลาบึกนะฮะ
หกสิบโลเก้าสิบโล
เขาได้ปลาบึกกันไปตรงนี้นะฮะ แต่เราตกเราไม่เคยได้เลย นี่ใช้เวลาเดินทางมาจากตรงนี้ประมาณ ห้านาทีได้ไหม ห้านาทีนะฮะนี่แพของเราฮะ ค้างอยู่บนบกซะแล้ว ครับเบ็ดที่ใช้การแข่งขันกันในวันนี้นะครับ ใช้คนละห้าคันนะครับ นะน้องบอมกำลังจะตีไปนะ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าเบ็ดคันไหนบ้างที่เหลือนี่นอกรอบนะฮะ เอาฮะ โอเค คันนี้กี่ฟุตครับผม
เก้าครับ
เก้าฟุตลอกเป็นของ
คันแรกเลยที่
บาเน็กนะฮะ
คันแรกที่มีการตกปลา
นี่บาเน็กนะฮะ คันนี้เป็น
เรียวโกะ
เลียวโกะนะฮะ ตัวนี้ใช้แค่แปดฟุตนะฮะของของของไต่บอมนะครับ
คันม่านคันม่าน
แล้วก็ที่เหลืออีกสามคันจะเป็น ชิมาโน่ ที อาร์ สองร้อยนะฮะ นะฮะ แล้วก็บาเน็ก แล้วก็ เทนไคนะฮะเทนไค นะฮะ ใช้บาวนิ่งคลอสนะฮะ ตัวนี้ส่วนตัวนี้ตัวหมานนะฮะที่กินยี่สกไปคราวก่อนนะฮะตัวนี้อยู่นอกรอบนะครับ ครับผมนอกรอบก็มีหลายคันอยู่ นี่ก็ลอกนอกรอบทางนั้นเลยฮะ นี่ของผมนะฮะนอกรอบอีกสามคัน ส่วนที่อยู่ในรอบก็ นี่ครับ น้องเขียว น้องส้ม ไวโอเลตนะฮะน้องม่วง มดแดง น้องฟ้านะครับผม คันเก้าฟุตสิบฟุตนะฮะ คันมีมีทั้งเก้ามีทั้งสิบนะฮะ นี่ฮะ วันนี้เราเดิมพันอะไรดีครับเอาเป็นน้ำหนักปลาหรือว่า หรือว่าจำนวนปลา
สองอย่างเลย
เอาสองอย่างเลยนะโอ้โหใจถึง นี่ครับตีเบ็ดเสร็จแล้วนะครับใจถึงนะสองอย่างนะฮะ เดี๋ยวค่อยมา
เอาครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปครับ
ลุ้นกันนะฮะนี่ของผมนะฮะ อันนี้ของน้องบอมนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานนะฮะไม้แรกลงไปแล้วนะฮะ แปดโมงกว่า นะฮะก็โอ้โหใช้เวลาเยอะพอสมควร กว่าเราจะเตรียมของเสร็จนะฮะ ฮะเดี๋ยวค่อยติดตามครับผม ขึ้นมาอยู่บนแพแล้วนะครับ วันนี้มีการแข่งขันนะครับมีการแข่งขัน ระหว่างสปิน กับ bait casting นะฮะ จะถามความเห็นครับวันนี้เราจะแห้วไหมครับ
น่าจะแห้วครับ
ถ้าจะแห้ว
เงียบเลย
แต่ปลาขึ้นดีนะ
ขึ้น
ปลาขึ้นดี
ต้องรอตอนแรกครับ
นะ ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวก็รู้ว่าสปินกับเบสใครกินก่อนนะฮะ เอาแล้วนะครับเบส แต้มนำก่อนแล้วฮะ เขียวเหวย บอมสับนะฮะ โอ้โหวิทเลยฮะ เขียวฮะ เป็นไรครับ
โดนครับ
ไต่บอมว่าอะไรครับ action นะฮะกินคันสิบฟุตนะครับ มาแล้วฮะลากแปะฝั่งเลยครับ เอาแล้ว
มาด้วยด้วย
พี่ไหวเปล่า
อืม สก ไม่แน่ใจอะมาด้วยด้วย
มาแล้วฮะลากไปแอดนะฮะ
ไม่หันเลย
เดี๋ยวเข้าไปนี้ ไหวไหว
นี่ นี่
โอ้ยใหญ่ไหมครับ ครับ
ใหญ่ใหญ่เด็กสี่ เกินสามโลแน่ครับ
<laughs> เบสนำนะครับ ครับ โอ้ฮะเขียวนะฮะอีกเขียวนะฮะ
โดน
โดนนะครับ โอ
พลาดนะค้รับ
เดี๋ยวขาดครับ
ห้ามนะ
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ โดนฮะ
สับเต็มที่เลย
ไต่บอมกลัว ไต่บอมโดนน้ำนะฮะเดี๋ยวดูแล้วกินตรงไหน
เต็มที่ครับ
โหปากล่างครับ
สับเต็มที่
ไม่ต้องห่วงครับปากล่าง นะครับ ไต่บอมครับกินขนาดไหนครับสิบฟุต
ดีครับ
สิบฟุตเบสนะฮะเบสนำนะครับ
ไม่สู้เลยมาดุยๆเลย
เนี่ยเอามาโต้เบส
เบรกออกดีครับปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
เขียว ตรงนี้ตรงไหนตรงทุ่นเลยใช่ไหม
ทุนเลยทุนเที่ยวพอตีใส่ทุนเลย
ใส่ทุ่นเลย
คันนี้ก็ย่อนนะฮะ
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้คันกันนะเยอะมาปกติ
อ่าครับ น้องบอมเป็นไงครับเบสนำครับ เกินไหมเกินสามโลไหม
เกินครับ
เกินก็นับหนึ่งแต้มนะครับผม
เกินแน่นอน
เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ
อุ้ย
โธ่ปลากินตั้งนานแล้วไม่รู้เรื่อง คันสปินติดขึ้นมาแล้วครับ ของน้องบอมนะ ใช่เปล่า ถึงสามโลเปล่าถึงสามโลไม่นับนะ ใช่เปล่า อุ๊ย ฮะ แล้วทำไมไป ทำไมลอกมันไม่ดังอ่ะ
มันดึงค้าง เนี่ยมันดึงไปยันไหน เห็นปะ เนี่ยมันพันคันจนคันพันม่วงมาแล้วนะ
โอ้โห ถึงสามโลแน่ มาครับ
จะพังไง
<laughs>
มัน
อ๋อตีเสมอได้แล้ว
ไม่
ปลดปลด แล้วทำไมมันไม่ดังหรือมันดังมันดังเบา
ตอนนี้ครับพันกินจนไปพันคันม่วงคันอะไรหมดแล้ว
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생.
โอ้
เมาเบรกออก กินแล้ว ฮะ มา เอาเรือออกเลย
ฮะ เอ็นเล็กอ่ะ อะไรล่ะมันเลย กินข้าวทุ่นเปล่าวะ หลุดยัง ติดแล้ววะ ดึงเนี่ยดึงยัดมาเลย ไม่ได้หน้ากากหมดด้วย ออกไหม ดูทุ่นตามมาป่ะ มาแล้วนี่ ฮะ ติดทุ่นขวาดิ ไม่ได้เชือกมันด้วย ไม่ได้ยินเสียงจริงอะ มิดเลยอะ ขึ้นเดี๋ยวขึ้นทุดฝา
โอ้โหขาด
แล้ว โอ้โห ขาดเหรอ โอ้โห ไม่ขาดหลุด สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับที่แหลมแค่โสด ตีเบ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คันเจ็ดแปดตีเบ็ดไปเจ็ดแปดคันแล้วนะฮะ กำลังจะตีคันที่เก้านะฮะ วิกหวายกินแล้วนะครับ นะครับ กินคัน คันหมานของ ของไต่บอมนะฮะเมื่อวานไต่บอมเยอะยี่สุดหลุดหลุดไปตัวหนึ่งครับผมดึงให้ก่อนนี่แหละแต่ว่า มันไปติดทุ่น นะฮะกินคันนี้ครับคัน backwater นะคันหมานของเขาเลยนะฮะ เดี๋ยวติดตามกันนะฮะ ยังตีเหยื่อไม่เสร็จครับ ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวหลังคันพันล็อกนะครับผม เอ่อวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วที่ผมมา ที่แหลมแค่โซนนะครับ มากับน้องบอมบ้าง มาคนเดียวบ้างวันนี้น้องบอมทำงานนะฮะต้องมาคนเดียวนะฮะก็ มีผลงานบ้างผิดหวังบ้างหลุดบ้างได้บ้างนะฮะเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูวัน พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวรอทำให้เสร็จทั้งสี่วันเลยรวมทีเดียวนะครับผม ก็ เมื่อเช้าวันนี้วันวันจันทร์นะครับก็เป็นวันหยุดนะฮะก็ได้ออกหมายนะครับก็ ตีเบ็ด ไปห้าหกคันแล้วมั้งยังยังไม่ยังตีไม่หมดเลยครับผมเอาเบ็ดมาหลายคัน นะครับก็ กินแล้วคันหนึ่งเมื่อวานนี้ยี่สกกินนะฮะเมื่อวานยี่สกเป็นรถถังกินนะฮะ ไซส์โอ้โหพอสมควรเลยนะฮะ มันไปติดทุ่นนะฮะผมก็เลย เอาไม่ได้นะฮะ เป็นคันของน้องบอมด้วยนะฮะก็เสียลมไปวันนี้ล้างแค้นได้สำเร็จแล้วฮะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะฮะเพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะตีเบ็ด เฉยๆนะครับ ก็ใครที่มาติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามมาเลยนะครับหลังคันพันล็อกนะครับแหลมแค่โสดครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ
Sorry ass D J. Sorry ass D J.
เดิมสองทีเลยครับ นี่นะฮะ โอ้วิ่งเข้าซ้ายอย่างเดียวเลย นี่ครับ นี่ แปดเก้าโลได้ครับ
Okay.
โอ้โหเย็ดเข้
ถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทัน
สิบบวก
วู้
ขี้โคตรใหญ่เลย
โอ้โห
เกิดมาไม่เคยได้ยี่สกใหญ่ขนาดนี้เลย
วู้ เย็ดเข้
โอ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
สิบบวก
มือตักครับมือตัก
โอ้โหเย็ดเข้ แดกอืดอืดอืด ครับแหลมแค่โสดนะฮะวันนี้ เมื่อวานมาครึ่งวันแห้วฮะ ปลากินหรือเปล่า เฮ้ย ลากไว้หลุดแล้วว่า ลอยครับ เนี่ย ครับก็สวัสดี เพื่อนๆนะครับผม ที่รักการตกปลานะครับวันนี้ผมมาแหลมแค่โสด คนเดียวนะฮะ เมื่อวานก็มานะฮะปลาไม่กินเลยเมื่อวานมาทำทุ่นนะฮะ ตอนนี้ผมตีเบ็ดลงมาแล้วในกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ น่าจะเก้าโมงสิบโมงแล้วแหละ วันนี้มาสายนะ ก็ลองดูสักช็อตหนึ่ง เดี๋ยวค่อยติดตามครับผมตีเบ็ดลงมาแล้วนะ นวลจันทร์ครับพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่ แปดเก้าได้ฮะ สิบโลครับสิบโล